กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับดีๆช่อง manaa family ว้าวซึ่งวันนี้พี่ดีจะมา stream เกม Roblox เช่นเคยว้าว ฮูเล่ฮูเล่ซึ่งตามคำสัญญานะครับ พี่ทีจะซื้อคันละสองล้านห้าใช่ไหมครับ แต่ดูเงิน พี่ทีวางแผนใหม่แล้วว่าจะซื้อรถราคา ไม่ใช่ห้าหมื่นนะ มันเอ่อ noob เกินไปที่จะใช้แล้ว ต้องมาดู นี่คันสุดท้าย เลื่อนมาไกล เลื่อนมาไกลเกินอ้าวอันนี้ก็สั้นเกิน นี่ครับทุกคน เนี่ยคันละสองล้านห้าแต่เราจะเอาคันละสามล้าน ซึ่งพิธีเก็บมาแล้วเจ็ดหมื่นสี่อะไร เฮ้ย เฮ้ยทำไมอะเพื่อน ทำไมอะจอดเปิดคลิปแค่เนี้ย โอ้ มาทำเป็นชน ไม่ได้เลย จอดไม่ได้เลย ว้าว ว้าวอีกนิดเดียวก็จะสามล้านแล้วพี่ที ตั้งเป้าหมายใหม่ไว้เลย นะพี่ทียังไม่ได้แนะนำตรงนี้เลย มันคือ เอ่อที่จอดรถธรรมดา แต่มันไม่ธรรมดาตรงนี้สิ เราสามารถวิ่งไปอีกที่หนึ่งได้ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพาขึ้นไปดู มันจะมีทางกระโดดอยู่ ซึ่งพี่ซุปเปอร์คาร์คันนี้ก็มากับเรา สวัสดีครับพี่ ดูแล้วทำไมถึงหน้าจอ ขึ้นไปพร้อมกันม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 ัน เฮ้ยลืมหนึ่งคำ Hello guys, welcome to manaa Family. Today play game Roblox. Woo! Today stream map CarDealership Tycoon นี่ทางคู่ขนาน ทุกคนดูเป็นทางคู่ขนาน นี่มันจะเป็นทางเชื่อมให้วิ่งกระโดด ฮะ เราก็จะซื้อได้แล้ว เก็บเงินเลยจะมาสามล้านแล้วเนี่ย ก็เลยตัดสินใจซื้อคันใหม่ซะเลย ทุกคนไม่ไม่กี่รอบ mission pass ตื้อ ตื้อดื้อดื้อดื้อจำจังหวะไม่ได้ แต่ก็เคยเล่นอยู่ ซื้อคันใหม่กัน นี่ เติดเติดตืดเติด
Dame tu cosita, ah, ah, Tu cosita, ah, ay, dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay.
ฮะ ในคันต่อไปพี่ดีจะซื้อคันนี้ เพราะพิธีใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กแล้ว โอ้ เข้าศูนย์ เดี๋ยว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  เดี๋ยวแป๊บหนึ่งทุกคน ขอเวลาแป๊บ ไปตั้งในศูนย์ก่อน คันใหม่ล่าสุดของเรา จัดมา ไหนรถ อุ้ย โหด โหดจริง โหด อันนี้คือสุดยอด เปิดให้หน่อย นี่ซุปเปอร์คาร์มีสามคันแล้ว คันล่าสุด ยังไม่ได้ใช้ เฮ้ย สวยอ่ะ ไม่เคยอ่ะ ไม่เคยเล่นถึงขนาดนี้ บ๊ายบายทุกคน ว้าว